ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่อง Pulnwza เป็นทางการ ผู้ชี้นำทาง Duck This Surfers TV ปกป้องเองครับ ผู้เริ่มต้น MKS Cola Potato Chips หมีภูการ์ดเกม Good BM และเหล่าน้องๆวานิลา คุณบูมสนามแดง Dark Knight Gamer Dark ฮันเน่13 รัชตะชุ่มจิต ธามะดี เซนะชาแนล เจสตาเบกและฟ้า Resident Evil สารอาศัยของความชั่วร้าย โอ้ลิ้นพันมาก ก็ขอบคุณนะครับเหล่าน้อง supporter นะครับ แล้วก็คนที่มากด sub ช่องนะครับนะ สุด love นะครับ ก็intro สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Pulnwza กับในกับช่วง preview นะครับในรอบนี้เป็นคิวของ Dark Irregular ของเรา นั่นเองนะก็เรียกว่าเป็นอีก clan หนึ่งนะที่ของเสริมชุดนี้นี่ก็เรียกว่ายังไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นนะแต่ว่าก็คือมีความที่แบบว่ามีหลาย ๆ ใบเนี่ยที่ต้องใช้ในอนาคตนะครับ ก็ใบแรกครับเกรด1นะครับบล็อกนี้ไม่มีเกรด0เนาะก็คือเป็นเกรด1ไล่ไปเลยนะ คนนี้ครับนะ text auto ช่อง rear บอกว่าเมื่อได้เช็คเจอ trigger ครับเอาใบได้เช็คเนี่ยเข้า soul ครับแล้วก็ชาร์จเพิ่มอีก2นะครับซึ่งมันดีตรงที่แบบว่าเราสามารถเพิ่ม soul ได้ใน timing ที่แบบว่าหนูไล่คิงตีอะไรเงี้ยได้แล้ว soul ไม่ถึง มีคนนี้อยู่นะเจอ trigger เข้า soul ชาร์จเพิ่มอีก2เป็น3ใบอะไรเงี้ยอาจจะขาด3ใบชาร์จเพิ่มปุ๊บ แล้วก็อีกได้หนึ่งอะไรเงี้ยจบ battle soul ครบพอดีก็กดได้นะครับอะไรจะมันจะเป็นเทคประมาณเนี้ยพวกนี้แหละนะแต่ก็ถ้าเล่นธรรมดาก็เป็นตัวที่ ช่วยในเรื่องของ soul นะครับในช่วงต้นเกมเนาะประมาณนี้นะครับไปต่อไปครับนะ เป็นน้องนะครับบอกว่าเมื่ออยู่นี้โจมตี boost hit Vanguard นะครับนะก็คือมันต้อง boost แล้วก็ตีฮิตด้วยนะครับตีเฉยๆไม่ได้นะต้อง boost แล้ว hit ด้วย นะเอาตัวเข้า soul ครับนะเลือก rear guard ของคู่แข่งใบหนึ่งครับนะ retire ไปนะก็เป็นตัวขู่ฮิตได้เติม soul ได้แล้วก็ retire rear ฝ่ายได้นะครับนะตัดตัวเล่นอะไรไปได้นะครับ อันนี้เป็นคิวตี้ มัน ตัวนี้นะครับนะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นอีกสายเรียกว่าสายมีมแล้วกันนะสายแบบจัดแย่งคำเดี๋ยวผมจะไว้ตรงนู้นนะอธิบายทีเดียวนะครับนะไปต่อไปเลยนะครับนะเป็นซักคิบัตนะครับนะ text นะครับแอคช่อง rear นะ counter blast 1ครับเอาตัวเองเข้า soul เนาะเปิด top 7ใบครับหาเกรด3ไม่เกิน2ใบนะครับเอาการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือ แล้วก็ไม่เกิน1ใบเข้า soul นะครับก็คือเอาขึ้นมือได้แค่ใบเดียวนะใน2ใบนั้น แล้วก็เอาแค่ไม่เกิน1ใบนะครับแค่ใบเดียวแหละที่เอาเข้า soul ได้เนาะก็เป็นตัวที่แบบว่าเผื่อแบบว่าใครเล่นหลุดแบบเกรด3บ่อยๆนะครับก็เป็นตัวที่ต้องใช้เนาะเพราะว่ามันเหมือนหา3ได้ฟรีเลย2ใบนะครับแล้วก็มี3อีกใบหนึ่งไป standby ใน soul นะครับเผื่อว่าจะเล่นโนไลคิงอะไรอย่างนี้นะเพราะโนไลคิงส่วนมากมีปัญหาคือ บางทีชาร์จเกรด3ไม่ติดอะไรเงี้ยไม่มีตัวเอามา ride ใหม่ก็อาจจะเล่นยากเนาะซึ่งมีคนที่มานะทำให้โนไลคิงนี้เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับหรือเป็นสายอื่นก็ได้นะครับที่จะคอยเป็นตัวหา3ก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะ สุดท้ายครับเป็นอีน้องเมือกครับนะอีน้องเมือกก็ text con ช่อง rear นะครับถ้าใน soul มีเกรด3ครับตัวเองบวก 5,000 ค้างนะครับก็คือแม่งยืน13ทั้งเกมนะครับซึ่งเป็นตัวที่น่ารำคาญมากจริงคือเป็นตัว boost ก็แรงตัวตีก็ได้นะครับยืนไหน rear guard บ้าไม่รู้13แม่งโคตรบ้าเลยนะแล้วก็ text act จากใน soul นะครับ counter blast 1ครับเอาตัวเองไว้ใต้กองนะครับสามารถ soul charge 3ได้นะครับก็เป็นตัวเร่ง soul ได้ด้วยนะครับนะซึ่ง ก็เป็นตัวที่เรียกว่าจำเป็นนะครับใครที่เล่น Dark ใน Standard ก็ตัวนี้นะครับนะมีสภาพที่น่าจะใช้ยาวมากๆเลยนะครับนะก็อย่างที่คนใส่ไว้แหละจริงๆตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับนะเกรด1ก็จะประมาณนี้ครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่เกรด2กันเลยนะมาต่อที่เกรด2ใบแรกกันครับนะคนนี้ครับนะ text นะครับ auto ช่อง rear นะบอกว่าเมื่อ rear guard ของคู่แข่งเนี่ยถูก retire turn เรานะครับสามารถ counter blast 1 soul charge 1เป็นบังคับนะครับแล้วก็ตัวเองบวกหมื่นนะครับก็เป็นตัวที่เรียกว่าไงเรียกว่าเป็นตัวที่เพิ่มพลังได้นะครับทำให้แบบว่าตี19แบบไม่ต้องทำอะไรเลยกันเชียวนะ แค่เห็น retire แล้วก็เสีย1 blast นะแต่ก็ ประมาณนั้นแหละ ต่อมาครับนะนี่ น้องอยู่ด้วยกันนะเป็นสายเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีนะครับ ต่อมาเป็นคนนี้ครับนะ text ครับเมื่อลงสนามช่อง van rear ครับสามารถ soul charge 1ได้ครับจากนั้น ถ้ามีการ์ดใน soul 5ใบหรือมากกว่าครับตัวเองบวก5,000นะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะเหมือนลงมาชาร์จเฉยๆนะไม่มีจ่าย cost แต่ก็เทคก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นด้วยนะครับนะ ต่อไปครับโอ้โหคนนี้ art น่ารักมากแต่เสียดาย skill ใช่ไหมเลยเสียดาย art นะครับนะ text ครับ auto ช่อง rear once per turn ครับบอกว่าเหมือน rear guard คู่แข่งถูก retire turn เรานะครับถ้าเรามีการ์ดใน soul 10 ใบหรือมากกว่าครับสามารถ counter charge 1ได้นะก็เป็นตัวคืน cost ที่ดีครับแล้วก็น่ารักครับนะแล้วก็ดีครับแล้วก็น่ารักครับนะ ก็ ดี ต่อมาครับนะวานิลาครับนะ ยืน12ไม่มี shield มี skill intercept นะเจ๋งมาก ตัวนี้ครับนะเป็นตัวป้องกันของเรานะครับนะเทคบอกว่า ช่อง auto ช่อง guardian นะครับเมื่อลงสนามนะครับถ้าคุณมีการ์ดใน damage zone และ soul รวมกันเป็น10ใบหรือมากกว่านะครับ ทำให้คนนี้ได้ shield บวกหมื่นนะครับจนจบ battle นะถ้าทำนะครับในขณะที่มันกำลังถูก retire ในการ battle นั้นนะสามารถให้ตัวเองกลับใต้กองนะก็คือการ์ดเสร็จปุ๊บใช่ป่ะพอที่จะตกหลุมใช่ป่ะก็ไปใต้กองแทนอะไรอย่างนี้นะครับนะเป็นตัวประมาณนี้เนาะ สุดท้ายครับนะเป็นเจ้า Succubus ใจเกเรนะเพราะว่าแบบมันแบบ ว่า มันแบบ ว่า พอเข้าใจใช่ป่ะ <laughs> นั่นแหละนะ text auto ช่อง rear นะครับเมื่อจบไปที่มันตี van นะครับต้องตี van ด้วยนะตี rear ไม่ได้นะเอาตัวเองเข้า soul ครับนะจิ้ม rear guard อีกฝ่ายใบหนึ่งครับ retire นะอู้ retire แบบฟรีๆเลยไม่เสีย cost นะครับ แล้วก็มี text จากไอ soul ครับนะ act ใน soul เนาะ counter blast 1ครับดิดมือ1ใบเอาคนที่ขึ้นมือนะครับก็ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาคนนี้ขึ้นมือไหมแต่ว่ามันขึ้นมือได้แล้วก็แบบ สั่งตีรอบหน้าได้แล้วก็แบบ นี่ retire แม่งเลยอะไรเงี้ยเอาไว้ retire เรียกฝ่ายได้นะครับทำให้แบบว่าใช้ได้รัวๆนะเราก็สามารถเล่น combo คนนี้ทำให้แบบว่าเรา counter charge คืนได้รัวๆนะเท่ากับว่าเราจะยิงเรียกฝ่ายได้รัวๆนะครับ turn ละใบอะไรประมาณนี้นะครับนะโอเคครับนะก็จบกันแล้วกับเกรด2ครับนะเดี๋ยวไปต่อที่เกรด3กันบ้างเลยนะ ใบแรกครับนะเป็นนี่เป็นสายมีมที่ผมบอกเองครับนี่ คนนี้ครับเกรด3ครับ Cutie Little Killer นะครับมิวเจมันอ่านว่ามิวเจป่าวะนั่นแหละมิวเจนะบอกว่า auto ช่อง van ครับเมื่อมันสั่งตี counter blast 1ครับดิดมือ1ครับ call Cutie Assassin นะครับกับ Cutie Breaker ก็คือ2คนนี้ครับนี่คนละตัวเนาะ จากใน soul อย่างละใบนะครับลงช่อง rear แล้วก็ unit นี้ได้รับบวก 5,000 จบการต่อสู้นะก็คือ สั่งตีเด้งมา2ครับนะแล้วก็ตัวเองบวก 5,000 นะครับไม่มีอะไรมากเนาะแต่ว่า skill เนี่ยของ2คนนี้ก็จะ combo กันนะครับนี่เหมือนคนหน้านี้คุณบอกว่า ถ้า van เป็น e มิวเจนี่นะก็จะบวก1 cri เนาะแล้วก็คนนี้ครับถ้า van เป็นมิวเจนะคนนี้บวก10,000นะก็ นะครับซึ่ง คนนี้จริงๆมันยืน18ด้วยนะคือถ้ามันมายืนหน้าก็แบบอีกฝ่ายตีไม่เข้าอ่ะนะยืน18โอ้โคตรหนักเลยนะ ก็เป็นสายอีกสายหนึ่งที่แบบว่าเผื่อคุณอยากเล่นขำๆนะมันก็สามารถเล่นได้นะเพราะว่าแบบจะตีเท่าไหร่วะ17 27นี่27 2 cri เป็นไง27 2 cri ตลอดนะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะตี27 2 cri เนี่ยนะ แต่ว่า ถ้าใครไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะมันก็มีไปสักหน่อยนะครับอ่ะต่อมาครับนะเป็นคนนี้ครับนะ auto ช่อง rear และ guardian นะครับบอกว่าเมื่อลงสนามเนาะถ้าใน soul มี5ใบหรือมากกว่าตึงบวก 5,000 หรือว่าบวก shield 5,000 นะครับนะ ก็เป็นตัวที่แบบว่าเอามาตีก็ได้เอามากันก็ได้นะครับนะ แล้วก็ text auto ช่อง rear นะครับบอกว่ามันสั่งตีเนาะ counter blast 1ดูด rear ที่เป็นเกรด2หรือมากกว่าเข้า soul นะครับนะ retire rear guard คู่แข่งกันแล้วนะคือบล็อกนี้แบบตัว retire คือแบบเยอะมากนะแต่คนนี้จริงๆเรียกว่าไง มัน ride van มันก็ได้แหละแต่ว่ามัน <laughs> ride van แม่งมันไม่มี text มันเป็น text ช่อง rear กับช่องการ์ดหมดเลยก็ นั่นแหละ นะครับ ต่อมาครับโอ้ตัวสุดโกงสุดโหดสุดเจ๋งสุดเก่งนะครับของ Dark Irregular ครับนะ Master Fifth Element หรือว่าจอมเวทธาตุแห่งทั้ง 5 นะ ก็เทคครับบอกว่ามันสั่งตีครับถ้า soul มี 15 ใบหรือมากกว่านะครับ เอาการ์ดทั้งหมดจากบน soul และมือนะครับทิ้งแม่งให้หมดเลย stand unit ของคุณทั้งหมดนะครับก็คือ เนี่ยสมมติว่าผมมีบอร์ดเนี่ย ตั้งแป๊บนึงหา rear เอามาเอาตัวเชียร์ได้มา นะสมมติผมมีบอร์ดเนี่ย ตีครับตีครับ van ตีครับ van บอกว่าเมื่อสั่งตีครับถอด soul ไม่ให้หมดแล้วก็ลุกครับมันก็จะตีสภาพ stand ครับใช่มันจะตีสภาพ stand เว้ย แล้วก็2 ได้2ได้แล้วก็ตีแล้วก็ตี แล้วก็ จ่ายคอไม่ได้ละเพราะไม่มี soul ละ <laughs> soul แม่งหมดอยู่ละนะฮะ แล้วก็นี่ก็ตีมันจะอะไรมันจะเป็น feeling ประมาณนี้นะครับซึ่ง สามารถเล่นกับ No Life King ได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเล่น No Life King เนี่ยก็จะมี combo ไทแวนทำไว้อยู่ก็ลองไปดูนะครับอยู่อันนี้แหละโพสนี้แหละ ก็ลองไปดูนะ นั่นแหละนะก็อธิบายได้ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับสำหรับไทแวนนะก็ประมาณนี้เนาะ สุดท้ายครับนะเป็นเจ้า VR ของบล็อกของเรานั่นเองนะครับเป็นราชันแห่งหน้ากากครับดันทาเรียนนะครับก็เป็นตัวที่เรียกว่าเก่งนะใช้คำว่าเก่งค้อนช่อง van นะครับนะบอกว่าในขณะที่มันจะป้องกันนะครับสามารถ call การ์ดเกรด2หรือสูงกว่าจาก soul ได้ด้วยนะครับวงเล็บเนาะ call ลงช่อง guardian จะ call กี่ใบก็ได้สมมติใน soul ผมมีแบบเกรด2แบบ มีคนเนี้ยอะไรเงี้ย แล้วผม battle เขาตีมาแล้วผมจะการ์ดผมก็ดึงการ์ดเกรด2ใน soul เนี่ยไปการ์ดได้นะครับแค่นี้ แค่นี้นะ แค่นี้ แล้วก็นะครับ auto ช่อง van นะที่กลางนะครับบอกว่าเมื่อ rear guard ของ คู่แข่งนะครับถูก retire turn เรานะครับสามารถชาร์จ2ได้นะครับ เก่งตรงที่เห็น retire กี่ครั้งชาร์จกี่ครั้งก็ได้นะครับเห็น retire 2ครั้งชาร์จได้2รอบรอบละ2อะไรเงี้ยกดได้เรื่อยๆสุดท้ายครับ text ล่างนะครับ text auto ช่อง van นะครับ auto เยอะเหลือเกินนะเมื่อ rear guard เกรด2สูงกว่าเข้า soul ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดเรานะครับ จิ้ม rear guard ของเรา3ใบครับบวก 5,000 จนจบ turn นะครับ ก็เป็นตัวที่เรียกว่า มีการป้องกันเนาะมีการบุกนะครับก็คือแบบว่า เก่งทั้งคู่เลยนะครับบุกนี่คือ ชาร์จได้นะครับทำให้เราแบบว่า เล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ soul มันถึงง่ายขึ้นแล้วก็แชร์พลังให้ rear guard ได้3ตัวนะครับแต่ว่าในช่วงที่กันเนี่ยก็สามารถเอาการ์ดที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่านะครับเอามาการ์ดได้ด้วยนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะรวมๆก็เป็น VR ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะซึ่งในตอนนี้คนอาจจะยังแบบว่า ยังเล่นไม่มากเนาะแต่ว่าอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีคนที่ยังแบบว่าจัด deck ที่เป็นดันทาเลียนมาเล่นกันได้อยู่ก็มีครับนะจะเป็น deck แนวแบบว่าการ์ดหนาๆอะไรอย่างนี้นะก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าอนาคตจะมี rear guard ที่แบบว่า บวก shield ในช่องการ์ดด้วยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับจากนั้นก็เป็น SVR ครับนะก็พื้นหลังเป็นสีม่วงครับเพราะว่าเป็นDark Zone นะครับนะก็ต้องสีม่วงแบบเท่ๆนะครับนะก็ art zoom อย่างที่บอกครับ art zoom แต่ว่า ก็เท่ละมั้งนะเท่ละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะก็ลองต้องดูการ์ดจริงครับนะเห็นตอนนี้นี่ผมยังนึกไม่ออกนะว่าดันทาเลียนไอ้เจ้า SVR เนี่ยจะออกมายังไงนะครับนะแล้วก็สุดท้ายครับเป็นซัคคิวบัสใจเกเรครับนะเดี๋ยวขอเทียบ art ก่อน เจอละนะซัคคิวบัสใจเกเรนะครับนะก็เป็นตัวที่ ตัวเก่านะตัวเก่าเป็นเทคลงช่องแวนเลียมั้งนะลงแล้วชาร์จหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมมองว่า art เก่าสวยกว่านะ ถึงคุณจะชอบ art ใหม่ใจมันจะเกเรเถอะแต่ว่าผมว่า art เก่ามันเซ็กซี่กว่านะแต่ก็ นั่นแหละนะก็สวยทั้งคู่นะครับนะ ก็โอเคนะขอจบคลิปเพียงเท่านี้กว่านะครับชอบลืมกดไลค์นะกด sub ด้วยนะครับถ้าไม่กดผมจะไป นี่เลยนะก็ล้อเล่นนะแล้วก็ขอบคุณนะครับ member ทุกคนครับที่มาคอย support นะครับแล้วก็คน subscriber นะที่คอยกด sub ช่องนะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะอย่างที่บอกนะครับนะก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะคลิปวันนี้ไปนี่กว่านะไปละบ๊ายบาย